ยิ้มนะลูกนะ ยิ้มมากๆ ยิ้มไปก่อน ยิ้มไม่นานหรอก ประมาณ 3 นาที
อายุ 20 กว่า
ยิ้ม ยิ้มลูกยิ้ม ทำให้มันสดชื่นหน่อยลูก เอียงไปเอียงมาก็สวยลูก สวย
สวยครับ สวย
ถ่ายรูปไปไหน ส่งไปในกลุ่มหัวหน้าส่วนนะ เผื่อเขาเจ้าลืมเนี่ย เผื่อเขาเจ้าลืม
สวยมาก สวยมาก
สวยครับ ยิ้มย้วยครับ ยิ้มย้วยแล้วก็ยิ้มด้วยครับผม
น้องเบียร์ครับ น้องเบียร์คนไหนน่ารักที่สุดครับ น้องเบียร์ <laughs> คนนี้น้องชายผมโสดนะครับ
ด้านหลังเสื้อดำอ่อนกว่านี้นิดนึงครับผม ด้านหลังเสื้อดำ โอเคครับ ยิ้มแล้วก็อ่อนกว่านี้นิดนึง สวยแล้วครับ สวยแล้ว
ฟ้าขาวค่ะ